สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะกับงานแก้ไขปัญหาระบบ น้ำในเครื่องยนต์นะคันนี้ เอฟ ซี เดินทางมา จากสมุทรปราการนะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำหายโดยไม่รู้สาเหตุนะคันนี้เท้าความนิดนึงนะครับ สอบถาม เอฟ ซี ไปทำอะไรมานะครับคันนี้ เอฟ ซี นำรถเข้าศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับ ไปเปลี่ยนปั๊มน้ำนะฮะแล้วก็ วาล์วน้ำ นะเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำที่ศูนย์นะครับ แล้ว เอฟ ซี สังเกตว่าความร้อนมันดีดขึ้นนะขณะขับกลับไปไปจอดนะครับแล้วก็มาเปิดดู น้ำในหม้อน้ำหายไปนะครับน้ำในหม้อน้ำหายไป อ่าก็เติมเสร็จหลังจากนั้น เอฟ ซี ใช้เดินทางไกลประมาณหกร้อยกิโลนะครับ น้ำหายไปประมาณลิตรครึ่งนะฮะ กับเคสนี้ เอฟ ซี ตรวจสอบหมดแล้วนะทั้งหม้อน้ำ และ รอบ นอกเครื่องยนต์นะครับไม่เจอสาเหตุนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะฮะ คันนี้น่าจะเกิดจาก ประเก็นฝาสูบนะที่ผมสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นนะฮะ เพราะว่า ตรงนี้นะเมื่อกี้สตาร์ทอยู่มีฟองน้ำเดือดขึ้นมานะครับ มีฟองน้ำเดือดขึ้นมานะฮะ แล้วก็รุ่นนี้ โดยกำเนิดแล้วเขาเป็นประเก็นไฟเบอร์นะฮะ ประเก็นไฟเบอร์นะฮะต้องระวังให้ดีเรื่องน้ำนะครับ แต่มิซูนี่ยอมรับว่าเครื่องทนครับแต่ว่าเคสนี้ น่าจะเกิดการอุบัติเหตุ อ่าหนึ่งเลยอาจจะไล่น้ำเบื้องต้นอาจจะไม่ดีนะครับ แล้วทำให้เครื่องยนต์มันร้อนแล้ว heat นะฮะแล้วทำให้ ประเก็นมันยุบตัวนะอันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับ แล้วเดี๋ยว คันนี้ หรือดูแล้วอัดเช็คด้วยอีกทีนึงแล้วก็ผมจะนำฝาสูบส่งลงกลึงอัดน้ำเช็ครั่วนะครับ อ่า กับเคสนี้ถ้าฝาแตกก็ เลิกคุยนะครับแต่ถ้าฝาไม่แตกดูประเก็นนะครับ ตามนั้นนะเดี๋ยว ให้ทีมงานเรารื้อนะครับ ตอนนี้เปิดฝาสูบออกมาแล้วนะครับ โอ้ย ทำไมเสียงพอจังดังแก๊กเลย มาดู ประเก็นไม่มีรอยที่น้ำรั่วออกมา เลยนะครับ หรือว่าแลบ ประมาณนั้นแต่ว่าอาการคือน้ำหายเนี่ย ที่แน่ๆถ้าหายโดยไม่รู้สาเหตุนี่ต้อง นำส่งลงกลึงอัดเช็ครั่วน้ำนะครับว่าน้ำรั่วไหม ถ้าไม่รั่วเราจะใส่หน้าแล้วก็เปลี่ยนประเก็นนะครับกับเคสนี้นะครับ ใส่หน้านิดนึงใส่หน้านิดนึงทำได้นะครับมาดูกันนะขณะที่นำฝาสูบส่งลงกลึงนะ เราเช็ดทำความสะอาดเสื้อสูบนะ สังเกตว่าบนหัวลูกสูบจะมี คราบน้ำสีขาวๆนะ เนี่ยนะ นี่ สูบสีหนักสุดนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ก็เคสนี้อัดน้ำถ้าฝาสูบไม่เป็นปัญหานะครับ ก็ต้องเปลี่ยนประเก็นฝาสูบก็ จบงานแล้วนะ กับอาการที่มาคือน้ำหายโดยไม่รู้สาเหตุเราเช็คตามท่อน้ำ รอบเครื่องยนต์นะครับ เช็คดู เข้าปั๊มน้ำหลังปั๊มน้ำ ออกวาล์วน้ำนะ ท่อน้ำเทอร์โบนะไล่ดูให้หมดแล้วนะครับ ตรงเสื้อน้ำเอ่อเสื้อ สูบนะ ท่อด้านหลังตรงนี้ก็ดูให้หมดแล้วนะครับ ก็ ไม่มีไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยว รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับกับเคสนี้นะครับ คันนี้ สองจุดแปด เทอร์โบ สี่ เอ็ม นะ เอ็ม สี่สิบ หน้าเครื่อง ฝาแตกนะครับ ไม่รอดนะเห็นคราบน้ำตรงหัวลูกสูบจำได้ไหมที่ผมชี้ให้ดูนะครับ เป็นคราบสีขาวๆนะฝาแตกนะครับผม จัดการ ฝาใหม่มาหนึ่งตัวเลยนะ พร้อมใส่นะมาทั้งวาล์วนะครับ ทั้งวาล์ว นะ ทั้งแคมนะครับ จัดแบบนี้จบเลยใช้ยาวๆไปนะครับใช้ยาวๆไปนะของเดิม ฝาแตกซ่อมไม่ได้นะครับฝารุ่นนี้ถ้าแตกก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ซ่อมไม่ได้เลยนะ ก็ เดี๋ยวเรา ต้องสั่งประเก็นนะประเก็นฝาสูบก็ใช้ของแท้นะประเก็นในรุ่นนี้เป็นไฟเบอร์นะ โดยกำเนิดนะไม่มีเหล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบนะเข้าไป แล้วก็ สตาร์ทเครื่องวิ่งทดสอบกันนะครับกับเคสนี้น้ำหาย โดยไม่รู้สาเหตุแต่เรารู้แล้วฝาสูบแตกนะครับชัดเจนนะครับ ฝาใหม่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ไม่นานนะรุ่นนี้ไม่ยากนะครับ มาร์คโซ่ เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้เคเบิลล็อกไว้เลยนะครับ กันเลื่อนกันเลื่อนนะครับ เดี๋ยวดึงใส่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูฝาเก่านะ ตรงที่มันรั่วนะครับ มาดู มาดูนะ นี่ เขาบอกว่ารั่วหนักๆเลยเขาบอกว่าสูบหนึ่ง รั่วออกไหลออกมาไหลออกมาเลยนะ แต่ว่าอัดไปเป็นชั่วโมงนะมันจะไหลออกมานิดนึงนะครับพวกนี้ เพราะ เอฟ ซี แจ้งไว้บอกว่า วิ่งประมาณ สี่ห้าร้อยโลหมดน้ำประมาณ ขวดลิตรครึ่งนะขวดลิตรครึ่งนะ ก็ รั่วทุกสูบนะฮะแต่เบาๆไม่เยอะนะแต่ถ้า ขับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเผาไหม้ ออกไปเรื่อยๆนะ ในห้องเผาไหม้ ไหลออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็เผาออกไปนะโดยกำลังอัด อัดทิ้งไปอัดทิ้งไปครับ สังเกตที่หัวลูกสูบนะมันจะเป็นสีขาวๆนะ แต่ที่รั่วที่สุดหนักที่สุดคือสูบหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เจอในคันนี้เนาะ จบงานนะ ไม่มีอะไร นะ เอฟ ซี เราไปเปลี่ยนปั๊มน้ำ หม้อน้ำนะแล้วก็วาล์วน้ำมาแล้วนะ แต่ไม่จบมาจบที่ฝาสูบนะฮะชัดเจนนะครับผม เนาะ ฝาสูบน็อตใหญ่นะครับ ซัดไปร้อยยี่สิบเลยนะครับผม อ๋อคันนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับมิทู อะไรแกนดิส เครื่องยนต์ เอ็ม สี่สิบ นะครับ คันนี้เราทำอะไรไปบ้างก็มีหนึ่ง ฝาสูบแตกนะครับเปลี่ยนประเก็นฝาสูบนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะท่อน้ำดูให้หมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเติมแล้วเนาะ น้ำมันเครื่องเติมแล้วอ้าว จัดการ ทีมงาน ลุย โอ้ยอะ โอ้ เสียงเครื่อง เป็นไงเป็นไงเป็นไง เงียบกริบเงียบกริบนะครับเอ นะ ชัดเจนนะครับผม อะไรเอ่ย อ่าเสียบเข้าไป ท่อระบายไอนะครับ คันนี้นะ เรา เอาน้ำกรองเติมเข้าไปก่อนนะครับตอนนี้เราใช้น้ำกรองนะเติมเข้าไปก่อน เสร็จ รันทิ้งไว้ก่อนนะดูความร้อนนะครับ ดูความร้อน ดูน้ำมันรั่วซึมนะตรงที่เราประกอบไปนะถ้ามี หยดมีซึมมีรั่วนะจะทำการแก้ไขให้นะอันนี้รันทิ้งไว้ก่อนดูเรื่องความร้อนนะครับ สักพักหนึ่งจะออกวิ่งทดสอบ วิ่งอัดดูนะว่าจะมีความร้อนสวิงไหมบางทีเราประกอบฝาสูบนะ เข้าไปนะครับ ประเก็นแลบประเก็นปิ้น พวกนี้ ทำให้แรงอัดแรงดันรั่วนะบางที กำลังอัดรั่วนะ วิ่งไปความร้อนดีดขึ้นได้นะระวังให้ดีนะต้องทดสอบก่อนส่ง เอฟ ซี นะครับผม อ่ะ มาดูกันต่อนะคันนี้เปิดฝาสูบแล้วครับ วิ่งยาวๆอันนี้ผมวิ่งมาประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ความร้อนคงที่นะครับไม่มีขึ้นสวิงขึ้นนะครับ อัตราเร่งอะไรดีหมดนะครับกำลังอัด ดีมากคันนี้ วิ่งปูดๆเลยนะครับ ฝาสูบคันนี้นะมันรั่วนะมันแตกนะครับก็ชอบแตกตรงนี้ด้วยนะ ทุกคันนะส่วนมากแตกก็แตกตรง วาล์วนั่นแหละที่เป็นปัญหานะครับ ก็ ซ่อมไปกลัวไม่จบนะครับ เพราะฝาสูบรุ่นนี้มันซ่อมไม่ได้นะ มันไม่จบมันก็จะเข้าเนื้อเรานะทำไปอ่ะ ผ่านงานให้จบดีกว่าหนึ่งไม่เสียเวลานะ สอง เข้าเนื้อนี่ เหนื่อยใจเลยนะเวลาทำงาน ทำซ้ำนี่มันเหนื่อยนะครับผมจัดแบบนี้จบกว่านะครับ เราก็แนะนำ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี บอกตกลงนะจัดการให้เลยนะครับผม นะคันนี้นะ ตอนแรกๆเปิดฝาสูบมาเรามันมีคราบน้ำมันเครื่องนะครับมันไป ปิดอยู่มองไม่เห็นนะครับ พอเช็ดทำความสะอาดนะฮะโอ้โหเห็นเลยนะว่ามีคราบน้ำนะขาวๆปนเข้ามาในห้องเผาไหม้ติดบนหัวลูกสูบเลยนะ ชัดเจนเลยนะคันนี้ ส่งลงกลึง อัดน้ำไม่รอดนะ <laughs> ฝาสูบแตก เปลี่ยนฝาสูบนะครับโอ้ รถรุ่นนี้ทนมากนะครับ กับเครื่องยนต์เนี่ยโอ้เสียยากมากนะ แต่คันนี้บอกเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ย เอฟ ซี บอก จัดไปเลยนะจะใช้อีกสัก สิบปีว่างั้นนะจบแน่นอน <laughs> ครับผมกับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!